อะกีดะอะฮลุซซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ ข้อที่หนึ่ง นี่คือการระบุชี้แจงถึงหลัก การเชื่อมั่นของอะฮลุซซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ในแนวทางของ นักนิติบัญญัติแห่งศาสนา อบีฮะนีฟะห์ อัลนุอ์มาน อิบนุซาบิต อัลกูฟี อบียูซุฟ ยะกูบ อิบนุอิบรอฮีม อัลอันซอรี และอบีอับดุลลาห์ มุฮัมมัด อิบนุลฮัสซัน อัลชัยบานี ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยแด่ท่านเหล่านั้น และสิ่งที่ท่านเหล่านั้นได้ยึดมั่นจากรากฐานของศาสนา และใช้ ภักดีต่อ และใช้ให้ภักดีต่อ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ขยายความ เชคฟาวซานกล่าวว่าหลักอะกีดะห์ คือรากฐานของศาสนาซึ่งประกอบไปด้วยคำปฏิญาณทั้งสอง คือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ มุฮัมมัด เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ซึ่งเป็นหลักประการแรกของ หลักอิสลามห้าประการ ที่จำเป็นจะต้องศึกษา ทำความเข้าใจ และรับรู้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำปฏิญาณดังกล่าว เพื่อบุคคลจะได้ดำเนินอยู่บนหลักการศรัทธาที่ถูกต้อง เพราะการเพราะการนับถือศาสนาโดยตั้งอยู่บนหลักการศรัทธาที่ถูกต้องจะทำให้เขาดำรงอยู่บนความเที่ยงตรง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการงานของเขา แต่ถ้าหากว่าการศรัทธาในศาสนาตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความหลงผิด และมีความสับสนหรือหลักการเชื่อมั่นไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้ศาสนามีความบกพร่องขาดความถูกต้องไปด้วย โดยเหตุนี้บรรดานักวิชาการ รอฮิมะฮุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาท่านทั้งหลายท่านเหล่านั้นด้วย ต่างให้ความสนใจในหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง นำเสนออย่างถูกต้องพร้อมกับชี้แจงความเข้าใจผิด และความไม่ถูกต้องในโอกาสและวาระต่างๆ สืบต่อเนื่องกันมาถึงยุคปัจจุบัน บรรดาซอฮาบะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยในท่านเหล่านั้น ต่างมีความเชื่อมั่นว่า จาก ต่างมีความเชื่อมั่นอย่างแน่นแฟ้นในบัญญัติที่ปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอาน และซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยไม่มีความคลางแคลงและแสดงความสงสัยใดๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยไม่มีความสงสงสัยใดๆต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในคัมภีร์กุรอาน และสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่ถูกต้อง ท่านเหล่านั้นเชื่อมั่นและปฏิบัติตามโดยดุษฎี จึงไม่จำเป็นต้องมีหนังสือหรือข้อเขียนใดๆมาอธิบายอีก หรือมีมนุษย์คนใดนำเสนอทัศนะและความเห็นอีก ดังนั้นอะกีดะห์ของท่านเหล่านั้นจึงตั้งอยู่บนรากฐานแห่งอัลกุรอานและอัสซุนนะห์และซุนนะห์ที่ถูกต้อง บรรดาตาบีอีนซึ่งเป็นสานุศิษย์ของบรรดาซอฮาบะห์ได้ยึดถือเป็นแนวทางการศรัทธาหลักอะกีดะห์และปฏิบัติตามบัญญัติศาสนา ครั้นเมื่อมีความขัดแย้งและความแตกแยกก่อตัวขึ้น มีผู้นับถือศาสนาอิสลามรุ่นใหม่ๆ ที่มีหลักศรัทธาของเขายังไม่แน่นแฟ้น จึงได้นำเอาความคิดบิดเบือน และเหตุผลทางทางปัญญามาสอดใส่ในหลักการศรัทธาของศาสนาอิสลาม จึงทำให้บางคนไม่ยึดถืออัลกุรอานและซุนนะห์ที่ถูกต้องเป็นหลักการในการศรัทธา แต่กลับไปยึดกฎหลักและแนวทางของผู้หลงผิดมาอธิบายความ และความเป็นรูปแบบสำหรับหลักศรัทธาในอิสลาม ดังนั้นนักวิชาการมุสลิมจึงมองเห็นความจำเป็น จึงต้องจึงจะต้องชี้แจงหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง จึงมีการเรียบเรียงเขียนเป็นตำรา โดยรายงานจากนักวิชาการรุ่นก่อนๆ เพื่อให้เป็นหลักฐานอ้างอิงสำหรับประชาชาติอิสลามรุ่นหลังๆ จนถึงวันกิยามะห์ ด้วยการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพิทักษ์คุ้มครองศาสนานี้ จึงมีนักวิชาการผู้ยำเกรงในวงเล็บตักวา มีความซื่อสัตย์และมีความหวงแหนในหลักศาสนาอิสลามที่บริสุทธิ์ ทำการประกาศเผยแพร่หลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง ซึ่งมีรากฐานมาจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พร้อมกับเปิดโปงและตอบโต้ความพยายามในการตีความตามตัวบทของอัลกุรอานและซุนนะห์ที่ถูกต้องของผู้หลงผิด และความพยายามในการเปรียบเทียบคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับสิ่งที่พระองค์ทรงบังเกิดมาของผู้มีใจอคติของบรรดานักวิชาการเหล่านี้คือ ผู้สืบทอดมรดกด้านอะกีดะห์จากสลัฟซะฟุสซอและห์ชนรุ่นก่อนที่ดีซึ่งดำรงอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง หลักความเชื่อมั่นของชาวสลัฟคือการดำรงอยู่บนหลักศรัทธาอย่างแน่นแฟ้น สืบซึ่งสืบมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนที่สำคัญได้แก่อิหม่ามทั้งสี่ คืออิหม่ามอบูฮานีฟะห์ อันนุอ์มาน อิบนุซาบิต อิหม่ามมาลิก อิบนุอานัส อิมุอิหม่ามอบูอับดุลลาห์ มุฮัมมัด อิบนุอิดรีอัชชาฟิอี และอิหม่ามอะห์มัด อิบนุฮัมบัล ตลอดจนเกจิอาจารย์ที่ดำรงตนในการปกป้องหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง มีการบันทึกเป็นหลักฐาน มีการบรรยายและสั่งสอนแก่บรรดาสานุศิษย์ของท่าน บรรดาผู้เจริญรอยตามอิหม่ามทั้งสี่ ได้ให้ความสนใจหลักอะกีดะห์อิสลามที่ถูกต้อง นำมาสั่งสอนให้บรรดาลูกศิษย์ของท่านได้ท่องจำ เรียบเรียงเป็นตำรามากมาย ซึ่งอยู่ในแนวทางแห่งอัลกุรอานและซุนนะห์ อันเป็นแบบอย่างที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนได้ยึดถือ พร้อมกับเปิดเผยและตอบโต้หลักเชื่อมั่นที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งมีการปลอมปนและบิดเบือนไปจากอะกีดะห์อิสลาม อันบริสุทธิ์ บรรดานักวิชาการด้านหะดีษคนสำคัญที่ทำหน้าที่เช่นนี้ได้แก่ท่านอิสฮาก อิบนุรอฮะวัย อัลบุคอรี ท่านมุสลิม ท่านอิบนุคุชัยมะห์ ท่านอิบนุกุตัยบะห์ และส่วนนักวิชาการด้านการอธิบายอัลกุรอาน ตัฟซีร ได้แก่ท่านอัตตบรออัตตบรี ท่านอิบนุกะซีร ท่านบะคอวี และคนอื่นๆ นักวิชาการเหล่านี้ได้เรียบเรียงตำราทางด้านอะกีดะห์ขึ้นอย่างมากมาย โดยใช้ชื่อชื่อว่าอัสซุนนะห์ อาทิเช่น กิตาบุสซุนนะห์ของอิบนุอบีฮาซิม กิตาบุสซุนนะห์ของอับดุลลอฮ์อิบนุอิบนุอะห์มัด อิบนุฮัมบัล อัสซุนนะห์ของอัลคอลลาจ และอัชชะรีอะห์ของอัลอัลอาอัลอาจีรี และท่านอื่นๆ ในบรรดาผู้ที่เรียบเรียงตำราในในบรรดาผู้ที่เรียบเรียงตำราในอะกีดะห์อาอะกีดะตุสสลัฟได้แก่อิหม่ามอบูยะฟัร อะห์มัด อิบนุฮัมบัล อิบนุสลามะห์ อัลอัสอัลอัสมี อัตตอฮาวี ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิชาการฮิจเราะห์ศตวรรษที่สาม ท่านได้เกิดท่านเกิดที่ประเทศท่านเกิดที่อียิปต์ สายสกุลของท่านอัตตอฮาวี อ้างถึงเมืองหลวงในประเทศในอียิปต์ ท่านได้เขียนหลักอะกีดะห์ที่มีความกระทัดรัดทรงคุณค่าและมีประโยชน์ ขณะเดียวกัน ก็มีผู้อธิบาย อัลอะกีดะฮ์อัตฏอฮาวียะห์ในยุคก่อนประมาณเจ็ดคน แต่ก็มีความผิดพลาดบกพร่อง เพราะบรรดาผู้อธิบายได้ยึดแนวทางในการอธิบายของนักวิชาการรุ่นหลัง ทำให้มีการตั้งตั้งข้อสังเกตว่ามีความขัดแย้งกับเป้าหมายและหลักการเชื่อมั่นของอัตฏอฮาวี นอกจากคำอธิบายซึ่งเขียนโดยอิบนุอะบิลอิสอัลฮานะฟี รู้จักในนามของ ชัรฮุลอะกีดะฮ์อัตฏอฮาวียะห์ คำอธิบายหนังสืออะกีดะฮ์อัตฏอฮาวียะห์ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของอิบนุกะซีร คำอธิบายของท่านคัดลอกมาจากตำราของอิบนุตัยมียะห์ ท่านอิบนุกอยยิม อัลยาซี ยะห์ และตำราของนักวิชาการอื่นๆ นับว่าคำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายที่ทรงคุณค่า เป็นที่ยอมรับและยึดถือของบรรดานักวิชาการ เนื่องจากเป็นคำอธิบายที่มีจุดเด่นและมีข้อมูลที่ถูกต้อง จึงเป็นตำราด้านอะกีดะห์ที่มีความยิ่งใหญ่ และท่านได้เขียนตามแนวทางมัซฮับอะฮลุซซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ อันได้แก่แนวทางของอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ อันนุอ์มาน อิบนุซาบิรอัลกูฟี ซึ่งเป็นซึ่งเอ่อหนึ่งในอิหม่ามอาวุโสทั้งสี่ท่าน ซึ่งได้พบกับบรรดาตาบีอีน และได้รายงานหะดีษสืบต่อจากท่านเหล่านั้น และได้เขียนตามแนวทางอะกีดะห์ของลูกศิษย์ทั้งสองของอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ คือ อบูยูซุฟ ยะกูบ และมุฮัมมัด อิบนุลฮัสซัน ตลอดจนนักวิชาการฮานะฟในมัซฮับฮานะฟีท่านอื่นๆ หลักการอะกีดะห์ของท่านเหล่านั้นอยู่ในแนวทางอะกีดะห์อะฮลุซซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ นี่เป็นการตอบโต้ผู้ที่สังกัดมัซฮับฮานะฟีปัจจุบัน หรือผู้ที่อยู่ในรุ่นหลังๆ ซึ่งพวกเขาอ้างว่ายึดมัซฮับฮานะฟี ขณะเดียวกันด้านหลักศรัทธาก็ไม่ตรงตามแนวทางของอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ พวกเขาดำเนินตามแนวทาง พวกเขาดำเนินตามอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ด้านฟิกห์เท่านั้น ส่วนด้านอะกีดะห์พวกเขามีหลักศรัทธา มีหลักมีหลักความเชื่อที่แตกต่าง เพราะได้ยึดถือตามแนวทางของนักวิพากษ์วิทยา ในวงเล็บอะห์ลุลกะลาม และตรรกะวิทยา วงเล็บมันติก มาเป็นหลักอะกีดะห์ เช่นเดียวกันกับผู้ที่สังกัดมัซฮับอิหม่ามฮานาฟีรุ่นหลัง ก็มีหลักอะกีดะห์ที่แตกต่างกับหลักอะกีดะห์ของท่านของอิหม่ามชาฟีอี แต่ทว่าแต่ว่าพวกเขาอยู่ในแนวทางของอิหม่ามชาฟีอีด้านฟิกห์เท่านั้น ส่วนผู้ที่สังกัดในมัซฮับอิหม่ามมาลิก พวกเขายึดฟิกห์ตามมัซฮับอิหม่ามมาลิกเท่านั้น สำหรับอะกีดะห์พวกเขา สำหรับอะกีดะห์ที่พวกเขายึดถือเป็นแนว ถือเป็นแบบชาวตอรีกอฮ์ ตอริกัต และชาวมัซฮับรุ่นหลัง อะกีดะห์อัตตอฮาวียะห์ จึงเป็นการตอบโต้บรรดาผู้ดำเนินตามมัซฮับของอิหม่ามทั้งหลาย เฉพาะอย่างยิ่งอิหม่ามทั้งสี่ ว่าเป็นว่าพวกเขามิได้ยึด อะกีดะห์ตามอิหม่ามทั้งสี่แต่อย่างใด เขามีอะกีดะห์แบบอัชอะอิเราะห์ ซึ่งอ้างถึงอะกีดะห์ของอิหม่ามอบุลฮัสซันอัลอัชอะรีในช่วงแรก และพวกเขาไม่ได้ยึด แนวแนวอะกีดะห์ของอบุลฮัสซันอัลอัชอะรีในช่วงหลัง ซึ่งอยู่ในแนวทางของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ที่ถูกต้อง ดังนั้นจึงไม่เป็นการถูกต้อง ที่พวกเขาจะอ้างว่า พวกเขาดำเนินตาม อะกีดะห์ของอิหม่ามทั้งสี่ อิหม่ามอบูฮานีฟะห์ อัลนุอ์มาน อิบนุซาบิต เกิดที่เมืองกูฟะห์ ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ แปดสิบ ท่านได้พบกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูล บางท่าน เช่น อานัส อิบนุมาลิก ท่านเป็นนักวิชาการ นักปฏิบัติธรรมผู้สมถะ นักปฏิบัติธรรม เป็นผู้สมถะ มีความนอบน้อมและยำเกรงต่ออัลลอฮ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นปีเดียว กับที่ท่านอิหม่ามชาฟีเกิด สำหรับอบูยูซุฟ ยะกูบ อิบนุอิบรอฮีม อัลอัลอันซอรี อัลบะยาลี เกิดในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ท่านศึกษากับอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ และนักวิชาการอื่นๆ ขณะเดียวกันผู้เป็นลูกศิษย์ของท่าน มีมากมาย รวม ทั้งอิหม่ามอะห์มัด อิบนุฮัมบัล รอฮิมุลลอฮ์ คอลิฟะห์ฮารูนอัลรอชีด ได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นตุลาการจนถึงการจนถึงแก่กรรมในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมื่ออบูอบูยูซุฟถึงแก่กรรม คอลิฟะห์ฮารูนอัลรอชีด ก็ได้แต่งตั้ง ยูซุฟผู้เป็นบุตรของท่านสืบต่อตำแหน่งตุลาการจนถึงแก่กรรม เมื่อมีการเคลื่อน มัยยิตของอบูยูซุฟไปยังกูบูร ประชาชนทั้งหลายกล่าวว่านิติบัญญัติอิสลามตายแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเชี่ยวชาญของอบูยูซุฟทางด้านฟิกห์ ส่วนมุฮัมมัด อิบนุฮัสซันอัชชัยบานี เกิดที่เมืองวาซิต ปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งร้อยสามสิบสอง ขณะที่บิดาของท่านเป็นทหารและเดินทางจากประเทศชามไปยังเมืองนี้ ท่านเติบโตในเมืองกูฟะฮ์ ทำการศึกษากับอิหม่ามอบูฮะนีฟะฮ์ อิหม่ามมาลิก อิบนุอานัส อบูยูซุฟ ยะกูบ และนักวิชาการอื่นๆ ท่านมีความท่านมีวงสอนศาสนาอยู่ณมัสยิดกูฟะฮ์ ขณะท่านอายุได้ยี่สิบปี อิบรอฮีม อัลฮารบี กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้พูดถึงอิหม่ามอะห์มัด ว่าท่านได้รับวิธีการพิจารณาปัญหาอย่างละเอียดลึกซึ้งมาจากผู้ใด อิหม่ามอะห์มัดกล่าวว่าจากตำราของมุฮัมมัด อิบนุฮัสซันอัลชัยบานี คอลิฟะห์ฮารูนอัลรอชีดได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นตุลาการ แล้วพาท่านไปประจำยังแคว้นคุรอชาน คุรอซาน ซึ่งถึงแก่กรรมที่เมืองรอยส์ ปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า และถูกฝังที่นั่น